อย่างแรกเลยนะคะที่แม่หวานอยากจะพามาชมนะคะก็คือนมอัดเม็ดค่ะ อันนี้นะคะเข้าเซเว่นทีไรนะคะก็ต้องจัดตลอดเลยนะคะ มีทั้งรสช็อกโกแลตรสนมนะคะรสหวานนะคะ มีหลากหลายยี่ห้อเลยค่ะ ราคาก็อยู่ที่ประมาณ สิบ บาทนะคะ ถึง สิบแปด บาทค่ะ มาดูกันที่ตัวถัดไปกันเลยนะคะ ก็จะเป็นวิตามินต่างๆเลยค่ะ ให้เด็กๆเลือกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบวิตามินอัดเม็ดนะคะ ไว้แบบคล้ายๆลูกอมนะคะ มีทั้งวิตามินซีนะคะ มี ดี เอช เอ นะคะ พ่อๆแม่ๆก็เลือกให้เด็กๆเอาไปแบบอมเล่นได้นะคะ แต่ว่าต้องดูฉลากนะคะว่าทานได้นะคะ วันละกี่เม็ดนะคะ ส่วนใหญ่ก็อยู่ที่ หนึ่ง เม็ดต่อวันนะคะ นี่ค่ะ น้องมีเธอก็เลือกนะคะ ปกติก็จะชอบรสสีนี้นะคะ รสแบบสตรอเบอรี่นะคะ หรือไม่ก็จะรสส้มค่ะ ราคาก็ สี่สิบเก้า บาทประมาณนี้นะคะ ซองเล็กก็ สิบสอง บาท และถ้าชอบแบบหนุบหนับนะคะ ก็จะเป็นวิตามินกัมมี่ค่ะ ก็มีหลากหลายรสอีกเหมือนกันนะคะ ให้เคี้ยวหนุบหนับนะคะ ก็จะมีทั้งวิตามิน บี สิบสอง วิตามิน อี วิตามิน เอ วิตามิน ซี นะคะ ให้เลือกเยอะมากๆเลยค่ะ แล้ววันนี้นะคะ มีเธอก็เลือกวิตามินอันนี้ไปค่ะ E แล้วก็ A ค่ะ ต่อไปนะคะ ก็จัดกล้วยเลยค่ะ กล้วยนะคะ ก็เป็นอะไรที่มีประโยชน์นะคะ ซื้อง่ายทานง่ายนะคะ เก้า บาทเท่านั้นค่ะ แล้วก็ขนมปังโฮลวีตนะคะ ก็เป็นอะไรที่มีประโยชน์มากๆนะคะ สำหรับเด็กนะคะ มีให้เลือกเยอะเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโฮลวีตล้วนนะคะ หรือว่าจะเป็นแบบผสมธัญพืชนะคะ ก็มีหลากหลายเลยค่ะ แถมไม่มีคอเลสเตอรอลด้วยนะคะ แล้วของทานเล่นนะคะ ที่แถมมีประโยชน์จากเนื้อปลานะคะ มีโปรตีนสูง มีโอเมก้า มี ดี เอช เอ นะคะ ก็ต้องทาโร่เลยค่ะ อันนี้นะคะ เลือกแบบเป็นรสธรรมชาตินะคะ ให้ลูกๆนะ ต่อไปนะคะ ขาดไม่ได้ค่ะ ก็คือสาหร่ายนะคะ สาหร่ายมีประโยชน์มากๆนะคะ มีธาตุเหล็กนะคะ แล้วก็เลือกที่ไม่มีผงชูรสนะคะ ก็จะมีประโยชน์สามารถเอามาใส่ข้าว เอามาใส่เมนูต่างๆ หรือว่าจะเป็นทานเล่นก็ได้นะคะ และถ้าจะให้ดีมากๆเลยนะคะ เลือกแบบสาหร่ายอบค่ะ มีประโยชน์มากๆนะคะ ถ้าลูกๆไม่ชอบทานผักนะคะ เราก็เลือกเป็นสาหร่ายเนี่ยค่ะ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้ลูกๆนะคะ และแม่หวานเจอนี้มาค่ะ แบบใส่งานะคะ เสริมแคลเซียมนะคะ บำรุงกระดูกนะคะ แล้วก็ฟันให้เด็กๆได้ด้วยค่ะ และถ้าลูกๆโตขึ้นมาหน่อยแล้วนะคะ แม่หวานก็แนะนำอันนี้เลยค่ะ พวกถั่วต่างๆนะคะ ถ้าเคี้ยวง่ายหน่อยก็จะเป็นเม็ดมะม่วงหิมพานต์ค่ะ ถ้าให้มีประโยชน์มากๆก็เมล็ดอัลมอนด์ได้เลยนะคะ เลือกตามที่ลูกชอบได้เลยค่ะ เข้าโซนนี้นะคะ ยังไงก็มีประโยชน์ค่ะ และซองนี้นะคะก็จะเป็นถั่วรวมค่ะที่ไม่มีเกลือเลยนะคะ ทานได้ทั้งบ้านเลยค่ะ ลูกๆก็ได้ทานถั่วหลากหลายนะคะ ราคาก็แค่ สามสิบบาทเท่านั้นค่ะ และตัวนี้นะคะก็มีโอเมก้าสามที่สูงมากๆเลยค่ะ โปรตีนนะคะอย่างดีเลยจากปลาหมึกอบกรอบนะคะ ถ้าเด็กๆบ้านไหนนะคะที่ไม่ชอบทานอาหารทะเลนะคะ ลองเลือกตัวนี้ดูได้ค่ะ เป็นการเสริมสารอาหารให้เด็กๆได้นะคะ และถ้าบ้านไหนนะคะอยากแนะนำนะคะของที่มีประโยชน์ในเซเว่นให้เด็กๆนะคะ คอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ไว้ได้เลยนะคะ แบ่งปันกันนะคะ แม่หวานกับลูกๆนะคะ ก็จะมาตำตามด้วยค่ะ และถ้าชอบวิดีโอนี้นะคะ อย่าลืมเป็นกำลังใจโดยการกดไลค์นะคะ แล้วก็ติดตามเพจเด็กก็คือเด็กไว้ด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะทุกคน